จงเรียกข้าว่าอาจารย์ พิธีกรรมนี้จะต้องมีผู้เสียสละ เจ้ามองเห็นสิ่งลี้ลับไหม
เอากระโซเซโม เอากระสารเสกมา
เอากระสาเขาสารเขาเอาเขาสารที่เสกเขาจ่ายไม่ใช่เอากระสารเซโมเอากระสารเซโมใครจะฟังรู้เรื่องเนี่ย อะไรของมึงเนี่ย เอาไป
อนันตปัจจเย
อยากลองของก็เข้ามา เหมือนข้างหลังเจ้าจะมีใครยืนอยู่ พวกจิตอ่อน
Executed.
อาคมทำให้ข้าแข็งแกร่ง วิญญาณอาฆาตจะต้องถูกขับไล่อยากลองของก็เข้ามา เยี่ยม
Slayer has been defeated.
ที่นี่มันแรงจริงๆ
Executed.
ข้าคือหมอผี อยากลองของก็เข้ามา